สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะในเมืองไทย ก็คงจะสาดน้ำสงกรานต์กันสนุกสนาน แต่วันนี้เราพาทุกคนมาร้านมือสองค่ะ เดินวนๆแก้เบื่อพอให้หาย
ถ่ายวิ ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยจะได้
คิดถึงบ้านนะทุกคน วันนี้ <coughs> มากับพี่รุ่งนะคะ แล้วก็มาดูของมือสองนะคะ คนพามาเนี่ยได้น้อยมาก
อืม
แต่คนถูกชวนเนี่ยได้เยอะ
ช้อปปิ้งมือสอง
บ่นอุบเลยทุกคน แต่ก็มีของหลากหลายมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นของใช้ในครัวเรือน
คนสมัยก่อน ซีบอย
หรือจะเป็นเสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ผู้คนที่เขา
ซีดี
ไม่ได้ใช้งาน แล้วเขาก็เอามาฝากวางขายที่นี่ ก็มีของที่แบบ
อืม
เอ่อ ยังดีอยู่เลยนะทุกคน แต่ราคานี่
อ้าว
ถูกจนตกใจเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเด็ก หรือว่าจะเป็น เอ่อ รองเท้านะคะ ก็ราคาถูกมากเลย ของตกแต่งบ้านต่างๆเนี่ย เดินช็อปจนแบบมึนเลยทุกคน ไม่รู้จะเอาอะไรก่อนดี ราคานี่ดีงามมากเลยนะทุกคน ถ้าเราเลือกดีๆเนี่ย สภาพเสื้อผ้าเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างเช่นกางเกงเนี่ย ก็ตัวไม่กี่ร้อยบาทเอง
อืม
ตะกงตะกร้าอะไรก็มีเยอะไปหมดเลย
ฮาราริส
ก็เลือกกันไปสนุกสนานนะคะ มีทั้งเอี้ยมเด็กนะคะ
พี่ลุงอะใส่ได้อยู่
มีทั้งเสื้อผ้าที่
อืม
เอ่อ เขาไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ เขาก็มาวางขายกัน
อืม
เพื่อที่จะแบบ เอ่อ ได้เงินบ้างกลับมาเล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นรายได้พิเศษนะคะ ค่าเช่าที่นี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ
อืม
สักประมาณ ยี่สิบ ยู